โชคดีละกัน สวัสดีครับ เจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
นะครับ
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยยัน Movie Empire เลยไปและวันนี้เราอยู่กับข่าว ซึ่งเป็นข่าวร้อนมากๆ ก็คือการที่ปล่อยตัวอย่างพากย์ไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ได้ดูกันยังถ้ายังไม่ได้ดูแล้วก็รีบไปดูก่อนนะ เพราะเดี๋ยววันนี้เราจะสับแหลก เป็นยังไงกันบ้าง และยังไม่พอ เรามีข่าววงในมาด้วย
อืม
ปานนี้ก็ไปหาอ่านหาเสือกมาแล้วแหละไอ้เหี้ยจากบางช่องหรือว่าสักคนเป็นข่าววงในที่จะมาเมาส์กันว่าความจริงแล้วเบื้องหลังพากย์ไทยครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้น และก็เขาได้ปล่อยรีวิวชุดแรกออกมา
อืม
อวยกันเต็มข้อ
โอ้โหยับ
อวยฉ่ำคำหวาน ใครที่เมื่อวานเซ็งที่เราเล่นข่าวโดนด่าไป วันนี้เรากลับมาแก้เกมแล้วอวยเต็มข้อ10คนอวย10คนไม่ต้องห่วง และเนื้อหาอย่างสุดท้ายก็คือดราม่าที่หลายๆคนเห็นมาแวบๆละ คือดราม่าเนื้อหา มีสำนักข่าวบางช่องบอกว่าซูเปอร์แมนอันเนี้ยคือโคตร woke
อืม
ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ โชคดีแล้วกัน ถึงพูดถึงตัวอย่างพากย์ไทยก่อนเลยที่เพื่อนรอคอย ไอ้เหี้ยตั้งแต่ตัวอย่างปล่อยกูเห็นคนมาตามในช่องแล้ว
อืม
ปล่อยแล้วนะพี่ปล่อยแล้วนะ ใจเย็นๆไอ้หนุ่มใจเย็นๆตอนนี้ขอพูดถึงก่อนเลยว่าตัวอย่างนี้มีคนดูอยู่ที่ประมาณ 1.3 แสนแล้วนะภายในเวลา 6 ชั่วโมง
อ่ะ
เฮ้กูไม่เคยเห็นตัวอย่างพากย์ไทยที่คนดูเยอะและเร็วขนาดนี้มาก่อน
คนรอจอเยอะ
ไอ้เหี้ยคือคนต้องชอบมากๆแน่ๆเลย
อืมคนรอคอยไง
คนรอคอยคนติดตามว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่ๆมีคนกดไลค์ไป 1.5 พันคนแล้วไว้ต้น
อืม
มึงให้ทาย dislike เท่าไหร่
พอเห็นภาพอ่ะ
จะแตะหมื่นละ
อืม
8.8 พันเรียบร้อยแล้วจะแตะหมื่นละแต่ก็แหละเป็นปรากฏการณ์อยู่เหมือนกันนะพี่ไม่เคยเห็นคนดูพากย์ไทยเร็วและเยอะขนาดนี้มาก่อน
อืม
โอ้โหต้องยอมรับ6ชั่วโมง 1.3 แสน
นึกว่าสมการรอคอยไหม
เหมือนการรอคอยมาถึงตัวอย่างข้างในนะตัวอย่างข้างในเนี่ย จะพูดถึงเสียงที่มัน mix มาเรียบร้อยแล้ว
อืม
เปิดตัวอย่างมาเราจะได้เห็นอย่างแรกเลยเสียงเล็กลูเทอร์
อืม
ดีสัตว์เหี้ยกูพูดเลยใช้คำนี้เลยหยาบเลยดีสัตว์คือกูดูแล้วโหเพราะว่าตอนพี่นั่งอ่านรีวิวอ่ะมีคนชมเสียงเล็กลูเทอร์ของซาวแท็กเยอะนะ
อ่ะ
ของภาษาอังกฤษอ่ะ เล็กลูเทอร์ไทยก็ไม่น้อยหน้าว่ะ
อืม
ได้อารมณ์มากถือว่าดีมากๆคนที่พากย์ก็คือพี่แบงค์รุจิระ
อ่ะ
หรือคนพากย์แดร์เดวิลนั่นเองถือว่าผ่านฉลุยตัดมาอันแรกละฉากบินผ่านไฟมีการพูดคอมาว่าเอาจริงนะกูฟังไม่ออกเว้ย
อืม
กูฟังหลายรอบมากกูฟังไม่ออก แต่รู้สึกว่าจะพูดว่าไม่ว่าแกจะทำอะไรกับฉันลูเทอร์ขอพูดนิดนึงนะรู้สึกว่าฟังรู้เรื่องยากมากไม่แน่ใจว่าเป็นการ mix ไม่ดีหรือเปล่าคุณต้นว่าไง
ผมว่าน่าจะอยู่ที่การออกเสียง
คือ เอฟเฟกต์มันมากไปหรือเปล่าคือพอพี่ฟังอันนี้เสร็จอะพี่ก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่ามันเป็นเอฟเฟกต์มันเน้นเกินไปวะกูก็เลยไปฟังภาคอิง ที่พูดภาษาอังกฤษชัดฟังทีเดียวรู้เรื่องเลย
อืม
เสือกฟังภาษาอังกฤษชัดกว่าภาษาไทย
อ่ะ
กูนี่อึ้งไปเลยภาษาไทยภาษาพ่อภาษาแม่กูฟังไม่ออก แต่ก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าโอเคเสียงมันดูออกไม่เต็มเสียงสำหรับพี่นะเลยฟังยากพูดก็ไม่ค่อยชัดนิดนึง
อืม
ฟังยากอันนี้ถือว่าฟังยากแต่สำหรับพี่พี่มองว่าเสียงเอฟเฟกต์มันค่อนข้างดังด้วยฉากต่อไปฉากผ่าไฟแล้วก็พูดต่อว่าแผนของแกไม่สำเร็จแน่อันนี้ ได้ยินชัด
อืม
อันนี้ได้ยินชัดแต่ว่ารู้สึกอันนี้คือ จะสังเกตได้เห็นนะว่ารู้สึกว่าเสียงเขาเกร็ง
อ่ะ
ค่อนข้างเกร็งเหมือนกับตอนที่พูดว่าแกจะทำอะไรกับฉันลูเทอร์เลยรู้สึกว่าเหมือนมึงเก๊กอะ เหมือนตอนมึงกับกูแบบพากย์เสียงเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ว่าแกจะทำอะไรกับฉันลูเทอร์ อันนี้ก็เหมือนกันแผนของแกไม่สำเร็จแน่ มาทรงนี้เลย
อืม
มาทรงนี้เลยต่อไปเป็นฉากเจ้าปัญหาที่สุด
อืม
ตาค้ำๆมา แล้วมันก็พูดว่า <laughs> ต้นกูให้มึงพากย์แล้วกันเนี่ย
โชคดีแล้วกัน
<laughs> ชุดนี้แล้วกัน ไอ้คิดคือมันเหินหน่อยๆเว้ย
อืม
อันนี้นะสำหรับพี่นะคือ มันเหินนิดนึงมันเหินนิดนึง
อ่ะ ก็เสียงเขาไม่นิ่งอ่ะ
ใช่เสียงไม่นิ่งแล้วเสียงเป็นคนละโทนกับตอนสองฉากแรกนะ
อืม
อันนี้พูดเลยว่าเสียงเป็นคนละโทนกับสองฉากแรก ต่อมาก็ได้ยินเสียงของกายการ์เนอร์ผู้เสียงอันนี้ค่อนข้างโอเคไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้แย่อะไรลุยส์เลนต่อไปเสียงลุยส์เลน
อืม
พี่ติดนิดนึงเลยไปฟังเสียงของ original ลุยส์เลนเสียงจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึง
อ่ะ
แล้วดูแบบแข็งแข็งมั่นใจหน่อยแต่นี้พี่มองว่าลุยส์เลนกลับเป็นเสียงเด็กๆใสๆ
เขาก็น่าจะให้มันใกล้เคียงกับตัวซูเปอร์แมน
มันดูเด็กๆใสๆมากๆเลยพี่ก็ คงอาจจะปรับมาใกล้ๆกันส่วนต่อไปก็เป็นเสียงของ Mr. Terrific ก็ปกติไม่ได้มีอะไรมากก็ปกติ ต่อไปเป็นฉากสำคัญ
อืม
ฉากนอนพักอยู่ที่ Mr. Terrific มาตะโกนว่าเฮ้ยทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยพูดฟังไม่ออกแล้วอันนี้กูฟังไม่ออกแล้วแต่เหมือนจะพูดว่า โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
อืม
แต่ว่าเหมือนจะมีพยายามที่จะใช้การออกเสียงที่เหมือนเลื่อย
อ่ะ
แล้วก็มีเสียงแหบเล็กๆซึ่งต้นฉบับเขาออกเสียงมาแบบเหนื่อยๆ
อืม
ไม่ได้มีแหบไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ว่าเป็นเสียงแบบเหนื่อยๆส่วนนี้รู้สึกจะมีความแหบ ความแหบความเหินอยู่เล็กน้อยคุณต้นว่าไงอันนี้
อันนี้ก็รู้สึกติดผมติดฉากนี้แหละ
ติดจากนี้นะ
มันแม่งออกมา
มันออกเหมือนเล่นๆอ่ะมันออกแบบ
อืม
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นเหรอแล้วมันจะมีแบบเสียงหายไปเรื่อยๆมันเหมือนเสียงขาดช่วงไปนิดนึงด้วยก็เขาคงตั้งใจที่จะเล่นให้มันดูแบบ สไตล์ขี้เล่นขี้เล่นเนาะ
อ่ะ
น่าจะไปดูสไตล์ขี้เล่น ฉากสุดท้ายพี่ติดฉากสุดท้ายไว้
อืม
ฉากที่มันเพื่อนบอกเฮ้ยเพื่อน มองทางนี้พี่ไปดูต้นฉบับมามันกระแทกเสียงและรู้สึกว่ามันมีความยียวน
อืม อ่ะ
มันมีความยียวนแต่อันนี้มันรู้สึกเหมือนมันภาพปกติ พี่ไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่พี่รู้สึกว่า เวลาพากย์เสียงอะส่วนตัวเลยนะเวลาพากย์เสียงพี่รู้สึกว่าหลักๆแล้วอะต้องสื่ออารมณ์
อืม
แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่าการพากย์เป็น Superman มันยากมึงเคยบินทะลุไฟแล้วพูดไปหรือว่าต่อสู้กลางอากาศแล้วพูดไปไหม
อืม
ก็ไม่น่าจะมีใครเคยเนาะก็ไม่น่าจะมีใครเคยมันก็เลยน่าจะยากค่อนข้างยาก แล้วพอมาถึงจุดนี้เราก็เลยเห็นว่าเสียงมันค่อนข้างสวิงค่อนข้างเยอะเสียงมีความเกร็งในช่วงแรกพอตอนสองมีเหินช่วงเล่นมุกมีแหบ
อืม
ตอนสุดท้ายขาดอารมณ์พี่ก็เลยมองโอ้ ยิ่งปล่อยยิ่งซีด <laughs> ยิ่งปล่อยยิ่งซีดไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวไปดูมาให้ Day one คือความจริงอยากจะไปดูตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้แล้วเว้ยแต่เขาไม่ปล่อยพากย์ไทยอะดิต้น
อ่ะ อ๋อรอพากย์ไทย
ไม่ปล่อยพากย์ไทยเดี๋ยวไปดูไหม
จอพากย์ไทย
รอดูได้นะครับวันศุกร์มีไลฟ์
อืม
รีวิวพากย์ไทยที่จริงใจเดี๋ยวผมไปดูมาให้
แต่จะแยกให้เลยใช่ไหมตัวหนังส่วนหนึ่งพากย์ไทยส่วนหนึ่ง
ต้องแยกออกไปเราต้องวิเคราะห์คนละอย่างกันซึ่งก็ตอนนี้ก็บอกเลยว่ามีความเป็นห่วงมากกว่าเดิมเยอะ
อืม
เพราะว่ายังไม่ได้เห็นการออกเสียงของคลาร์กเคนด้วย
นะเพราะ character การออกเสียงต้องแตกต่างกัน
มึงจำได้ไหม Warner Brothers ประกาศมาว่าไงเขาโฟกัสที่2ตัวละครคือคลาร์กเคนกับ Superman
อืม
เขาบอกแยกชัดเจนเลยว่าเนี่ยจะพากย์เสียงนี้ได้ต้องแยก2ตัวละครนี้ให้ออกจากกันให้ชัดเจน กูยังไม่ได้เห็นคลาร์กเคนเลยนะถ้าเข้าไปดูแล้วเสียงมึงเหมือนกันแล้วก็กูจะตบเข่าฉาดเลยอุ๊บะมึงโดนกูแน่อะไรเงี้ยแต่ก็พอถึงจุดนี้แล้วก็ออกอาการเป็นห่วงค่อนข้างเยอะแล้วก็บอกได้คำเดียวว่าโชคดีแล้วกัน
อืม
อ่ะแต่ว่าเรื่องมันยังมีมากกว่านั้น
อืม
เรื่องมันมีมากกว่านั้นมีคนตาดีไปเห็นมีการถกเถียงและมีข้อมูลจากข้างในวงในนิดนึงมาจากแหล่งข่าวสักแหล่งข่าวหนึ่งแล้วไม่ขอเอ่ย เขากล่าวไว้ว่าไงบ้างคุณต้น
ก็เขาบอกประมาณว่าค่ายไทยอ่ะอยากเปลี่ยนเสียงพากย์แต่ติดที่อีกฝั่งไม่อนุมัติ
หมายความว่ายังไงวะ
อืมแล้วเขาบอกมาว่าไม่ใช่ความผิดของค่ายไทยและเทศหรือตัวนักแสดงเองและก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินมันเป็นดีลที่มีมาแล้ว
คือเอาจริงๆป่ะถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยถ้าเป็นเสียง Superman นะแล้วดารามาพากย์นะส่วนใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินแล้วเว้ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินละ
ใช่แล้วเขามีทิ้งท้ายไว้ว่าฝั่งค่ายไทยพยายามเต็มที่แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจขั้นตอนสุดท้าย
คือมันก็เป็นการพูดลอยๆนะแต่จากเท่าที่ดูซอสแล้วก็น่าเชื่อถือน่าเชื่อถือแต่ว่าเราจะตีความยังไงก็แล้วแต่คุณต้นตีความว่าไงไม่เอ่ยชื่อใครนะไม่เอ่ยชื่อใครนะ
อันนี้ก็ไม่กล้าตีความเหมือนกัน
น่าตีความเหมือนกัน
แต่ว่ามันน่าจะต้องติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพราะว่าดูจากกระแสแล้วค่ายก็คงอยากเปลี่ยนจริงๆนั่นแหละ
คือตามหลักแล้วเวลาเราจะยกเลิกสัญญานะ
อืม
เพราะว่ามันต้องรีบยกเลิกเพราะหนังมันจะฉายแล้วมันต้องรีบยกเลิกมันต้องรีบยกเลิกตั้งแต่มีกระแสแล้ว
อ่ะ
แต่การยกเลิกอ่ะมันต้องเขาเรียกว่าเห็นพ้องต้องกันของทุกฝ่ายที่อยู่ในสัญญาและในกรณีนี้
ใช่ใช่
กรณีนักพากย์ต้องเป็นตัวนักพากย์เองค่ายฝั่งนู้นค่ายฝั่งเราค่ายที่ประสานงานตัวแทนจัดจำหน่าย
อืมหลายฝ่ายอ่ะ
เยอะไปหมดหลายฝ่ายมากในการที่จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นก็มันก็ต้องติดสักจุดนึงอ่ะมันต้องติดสักจุดนึงอ่ะ
อืม แต่ผมว่าคราวนี้ตัวค่ายก็น่าจะเรียนรู้แล้วแหละว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นผมว่ามันน่าจะไม่มีการซ้ำรอยแบบนี้แล้ว
พี่ว่าเป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่
อืม
อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่นะพี่มองว่า นี่อาจจะเป็น จุดเริ่มต้นเล็กๆของวงการ
อืม
ที่มีแรงกระเพื่อมให้ได้เห็น
ใช่ใช่
ซึ่งถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีนะถือว่าดีพี่มองว่าออกสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยถูกต้องแล้ว
อืมผมว่า ผมว่ารู้สึกไงแบบภาคดีไม่ดีผมว่าก็ด่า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 ได้เลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าด่าให้มันมีขอบเขตนิดหน่อย
ดอกมีขอบเขตแล้วก็สำหรับผมนะคือยังไงก็ต้องลองดูก่อนถ้าใครไม่อยากเสียตังค์ไปดูก็เดี๋ยวผมดูให้
อืม อ่ะ
แต่ยังไงถ้ายังไม่รู้เราก็ยังไม่สามารถด่าได้เต็มปาก เพราะเรายังไม่เคยดู ไม่งั้นด่าเฮโลตามเขามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าคำอวยกับดราม่ามันมีดราม่าที่ยิ่งใหญ่โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งอันเหมือนกันนะเว้ย
อืม
กับคำอวยมีมาเต็มเดี๋ยววันนี้ใครเป็นแฟนๆซูเปอร์แมนต้องรอติดตามเรื่องละช่วงหลังนะคำอวยนี่แม่ง <laughs> คราวนี้มาเต็มเอาง่ายคือเมื่อวานด่าไปขนาดไหนวันนี้กูคืนให้ทวีคูณ
คุ้มอ่ะ อืม แบบฝั่งตรงข้ามเหมือน upside down
คืนให้แบบทวีคูณเอาให้แบบยิ้มแฉ่งกันไปเลยอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่อย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอเติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วยขนมแมวเลีย Tinkerbell หอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอนที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด SINSMOVIE หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง อ่ะมาแต่ก่อนที่เราจะไปฟังคำอวยกันเน้นๆนะเราไปฟังดราม่าที่ใหญ่กันก่อนเลย ข่าวจากช่อง Fox News
อืม
ลงข่าวว่าเจมส์กัน Superman is an immigrant ก็คือเจมส์กันซูเปอร์แมนเป็นผู้อพยพหรือผู้ลี้ภัยอะไรพวกนี้
อ่ะ
ผู้ต่างด้าวไอ้ที่เรียกอะไรก็ได้ง่ายๆเลย แล้วก็ยังมีคำต่อด้วยว่า Super Woke แล้วก็ Iconic Hero Movie to Embrace Pro Immigrant Theme คือต้องพูดก่อนเลยนะว่าต่างชาติเนี่ยเขามีปัญหาเรื่อง immigrant กันอยู่ นี่ก็คือการรับผู้อพยพเข้ามาหรือการเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยอันนี้มันรวมอยู่ใกล้ๆกันเลย โดยที่มันมีฝั่งถ้าฝั่ง woke นะเขาเห็นด้วยที่จะให้รับพวก immigrant หรือพวกรับ อพยพเข้ามาเยอะๆยังไม่พอถ้าไปสุดกว่านั้น ทางสาย woke บางคนถึงจะบอกว่ามึงเปิดพรมแดนไปเลย
อืม
ต่อไปนี้ประเทศไม่ต้องมีพรมแดนใครอยากจะเข้ามาก็เข้ามาเลย แบบถึงขนาดนั้น
อืม
เนี่ยซึ่งกูมองว่าเลอะเทอะมากไอ้เหี้ยแต่ก็นั่นแหละคือมันถึงขนาดนั้นและมันก็เกี่ยวข้องด้วยว่า หนังเรื่องนี้มันมีคนออกมารีวิว
อ่ะ อืม
ว่าหนังเรื่องนี้ มัน pro ฝั่ง immigrant
อ่ะ
ฝั่งซูเปอร์แมนว่าจะเล่นเรื่องพวกนี้เล่นเรื่องต่างด้าวเล่นเรื่องคนเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยและยังไม่พอในรีวิวเนี่ยที่หลุดออกมาอันนึงเขาบอกด้วยว่าจะเป็นซ้ายสุดขอบ อย่างจริงๆ
อืม
ตามฉบับ comic ซึ่งกูก็อ่าน comic มันก็ไม่ได้ซ้ายขนาดนั้นนะ แต่นั่นแหละเขาบอกจะเป็นซ้ายสุดขอบและยังไม่พอนะจะเป็นแนวต่อต้านอิสราเอล
อืม
จะเป็นต่อต้านอิสราเอลด้วยซึ่งก็มีทรงอยู่ จากตัวอย่างเราก็จะเห็นอยู่ส่วนเรื่องอิสราเอลปาเลสไตน์ยังไงเราไม่ขอออกความคิดเห็นแล้วกันใครชอบอะไรยังไงก็แล้วแต่ตามสบายทุกคนมีความคิดเห็นของตัวเองแหละแต่ว่าก็ตามสบาย พี่ก็เลยมองว่าเอ้ยเรื่องนี้ มันอาจจะไปแตะประเด็นที่ละเอียดอ่อนหลายประเด็นก็ได้
อืม
กูว่าเสียงแตกบัดซบแน่นอน
ก็มีโอกาสสูง
กูว่าเสียงแตกบัดซบแน่นอน
อืม
มาเราดราม่าไปแล้วตอนนี้เพื่อนที่ชอบ Superman เครียดแล้วไอ้เหี้ย หนังกูจะเป็นยังไง
อ่ะ
เราไปฟังคำอวยกันบ้างดีกว่า
ได้
ออกมารอบสื่อครั้งแรกไม่ต้องห่วง อวยแบบฉ่ำๆแน่นอนไปคุณต้นจัดให้หน่อย
อืม ได้ฮะก็รอบสื่อครั้งนี้เขาถูกจัดเป็นรอบปฐมทัศน์ที่ LA คนก็ไปดูกันมาแล้วก็ออกมาพิมพ์บนโซเชียลว่าเป็นยังไงอ่ะผมจะรวบรวมมาให้ฟังนะฮะอย่างคนแรกเขาชื่อว่าคุณแอชคอสซันนะฮะเขาบอกว่าชอบ Superman มากมันทั้งงดงามเต็มไปด้วยความหวังและเตือนใจเราว่าทำไมเรื่องราวแบบนี้ถึงมีความหมายเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ครบถ้วนและตรงกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ
อันนี้สบายๆอันนี้เป็นเรื่องมาแบบเนิบๆก่อนนะ
อืม เนิบ
อันนี้แบบยังไม่มีอะไรก็ พูดง่ายๆครับ perfect
ๆมาต่อที่คุณเพอร์รี่เนมิรอฟนะฮะแกบอกว่า Superman ทำให้ผมรู้สึกมีความสุขแบบสุดๆหนังเรื่องนี้อัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นที่เร้าใจและมีอารมณ์ขันที่ใส่มาอย่างพอดีไม่เยอะเกินไปไม่ขัดจังหวะแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือหัวใจของเรื่องนี้ซึ่งก็คือความเป็นมนุษย์ของ Superman ความมุ่งมั่นของเขาที่อยากทำดีและอยากทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นเดวิดโคเรนสเวตแสดงบท Superman ได้อบอุ่นมากเขามีความตั้งใจบางอย่างที่อยากถ่ายทอดออกมาชัดเจนจนผมรู้สึกคล้อยตามไปกับความหวังของตัวละครนี้แบบหมดใจมันทั้งจริงใจทั้งน่าประทับใจและสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ทรงพลังอย่างยิ่งก็คือการที่เจมส์กันกับทีมเขียนบทไม่หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงความท้าทายที่คนคนหนึ่งจะต้องเจอถ้าเขายังอยากยึดมั่นในคุณค่าที่ดีงามในโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนและความขัดแย้ง
ทำไมถึงใช้คำว่าเจมส์กันและคนเขียนบท เลือกที่จะไม่หลีกเลี่ยงความท้าทายวะ
ความท้าทายนั้นคืออะไร
ความท้าทายนั้นคืออะไรวะแล้วก็คือที่ชมก็คืออันนี้เขาชมว่าแบบมันเรื่องมันมีหัวใจ
อืม
เรื่องมันมีหัวใจกูห่วงแค่ตรงนี้เลยขอแค่ Superman มันดูจริง
อ่ะ
มันดูแบบ รักคนจริงๆอ่อนโยนจริงๆเป็นซูเปอร์แมนแบบที่เขาตีความออกมาแล้วสวยอ่ะพี่โอเคเลยนะ
อืม อ่ะ
พี่โอเคเลยกูบอกแล้วกูห่วงเรื่องนี้อย่างเดียวกลัวว่ามันจะแบบพอไปดูแล้วกูหยีปากแล้วแบบไอ้เหี้ยแม่งดูปลอมว่ะกลัวเป็นอย่างนั้นแต่กูคิดว่ามันไม่น่าขนาดหรอก
อืม อ่ะ
ขอแค่นี้เลย
อืม มาที่คนต่อไปครับคุณคอตนี่โฮเวิร์ดนะฮะเขาบอกว่าซูเปอร์แมนทะยานขึ้นฟ้าแบบสุดตัวเป็นผลงานที่เจ๋งมากทั้งยิ่งใหญ่และอบอุ่นหัวใจให้ความหวังได้อย่างแท้จริงแถมยังให้เกียรติฉบับก่อนหน้าทั้งในหนังและ comic แต่ก็ยังกล้าเดินเส้นทางของตัวเองแบบมั่นใจเดวิดคอเรนสเวตมีออร่าฮีโร่แบบเต็มขั้นนิโคลัสโฮลก็ดูร้ายแบบน่ายกย่องและน่าติดตามสุดๆเรเชลบอสเชนันก็เต็มไปด้วยพลังความฉลาดและเสน่ห์แบบล้นๆส่วนคริปโตน่ารักไม่ไหวแล้ว
อันนี้ก็คือชงทุกภาคส่วน
ใช่
อันนี้อะไรก็อวยธรรมดา
มาต่อที่คุณแดนเคซี่เขาบอกว่าซูเปอร์แมนเป็นหนังที่ผมรอคอยมากที่สุดในปีนี้แล้วมันก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยเจมส์กันและทีมงานรวมถึงนักแสดงทุกคนทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆพวกเขาเข้าใจหัวใจของสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของซูเปอร์แมนมันดีสำหรับผมมันคือความหวังแม้ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีหวังเลยก็ตามผมหวังว่าคนอื่นๆจะรู้สึกแบบเดียวกับผมนะครับ
เป็นหนังแห่งความหวังแต่วันนี้มันถ้าดูตามเขาเรียกว่าบทสัมภาษณ์หลายๆอย่าง
อืม อ่ะ
หนังเรื่องนี้เขาบอกเลยว่ามันจะเป็นความหวังเป็นความอ่อนโยนเป็นเอาง่ายเป็นมุมมองของซูเปอร์แมนต่อโลกนี้
ใช่
ที่แบบอ่อนโยนกูบอกเลยประเด็นละเอียดอ่อนแม่งลืมชู
อืม
รอดูได้เลย
มาต่อที่คุณโจเซฟเดคเคลไมเออร์เขาบอกว่าเจมส์กันและทีมนักแสดงจับเอาเสน่ห์แบบซูเปอร์แมนคลาสสิกมาใส่ในหนังเรื่องนี้ได้อย่างลงตัวจริงๆในฐานะคนที่โตมากับการจมอยู่ในโลกของ DC Comics รู้สึกเหมือนได้เห็นวัยเด็กของตัวเองกระโดดออกมาจากหน้ากระดาษแบบสดๆตรงหน้าเลย นี่คือหนังสำหรับทั้งครอบครัวสายนักการ์ตูนและทุกคนที่เคยอินกับเรื่องราวดีๆระหว่างคนกับหมา
อ่าฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรู้สึกว่ามึงจบมาสวยแล้ว
อ่ะ
ทำไมจบด้วยคนกับหมาวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่เรื่อง buddy หมาเพื่อนรักไอ้สัตว์นี่เรื่องซูเปอร์แมน
เออ
มึงจบได้แปลกมากเลยนะแต่อันนี้พี่มองนะพี่มองรู้สึกว่าอันเนี้ย
เออ
มันดูมีความเป็นการ์ตูนจ๋า
อืมใช่ใช่
ถูกปะ โดยเฉพาะซูเปอร์แม
อืม
นดูจากที่มันพูดหลายอย่างในตัวอย่างสัมภาษณ์พี่มองแล้วว่าเนี่ยน่าจะเป็นซูเปอร์แมนที่มีความเป็นการ์ตูนมากๆคือเอาง่ายๆอ่ะมึงดีจนเลอะเทอะ
อ่ะ
อ่ะมึงโลกสวยจนเลอะเทอะแต่ก็นั่นคือซูเปอร์แมนไง
อืม
นั่นคือซูเปอร์แมนมันโลกสวยมากๆแต่ก็นั่นแหละเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้นะว่าเขาตีความออกมาแบบนี้
อ่ะ
ในโลกที่คนทำจริงๆแล้วมันจะดูเคอะเขินหรือเปล่า
อืม
เนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจแต่ กับหมาเพื่อนรักเนี่ยมึงแปลกมากมึงแปลกมาก
<laughs> ไปโฟกัสอาจจะมี airtime เยอะ
แปลกมาก
อ่ะมาต่อที่คุณแบรนดอนเดวิสเขาบอกมาว่าซูเปอร์แมนคือความสำเร็จครั้งใหญ่ของจักรวาล DC ยุคใหม่หนังเหมือนการ์ตูนที่ถูกเนรมิตขึ้นมาเป็น live action ได้อย่างงดงามเต็มไปด้วยความหวังและความรู้สึกอิ่มเอมใจถึงขั้นทำให้ผมน้ำตาไหลด้วยความดีใจเลยจริงๆนี่คือซูเปอร์แมนที่ทุกคนเข้าถึงได้เดวิดคอเรนสเวตเกิดมาเพื่อเป็นซูเปอร์แมนและคลาร์กเคนต์โดยแท้จริงรักหนังเรื่องนี้มากจริงๆ
อวย
ด้วย
ฉ่ำอวยฉ่ำ
ใช่มาต่อกันที่คุณเจอร์แมนลูเซียเขาบอกว่าซูเปอร์แมนทะยานแบบสุดใจหนังสนุกสุดๆตั้งแต่ต้นจนจบเต็มไปด้วยอารมณ์ขันแอคชั่นและความรู้สึกกินใจมีฉากอลังการให้ดูไม่ขาดความหวังที่เปี่ยมล้นและความเพี้ยนๆที่น่ารักที่ผูกพันไว้ด้วยกันถึงจะมีจุดเล็กๆที่ติดขัดบ้างแต่ภาพรวมมันลงตัวมากนี่คือ DC ในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนและมันเยี่ยมจริงๆ
เออร้น กูในหัวกูมีอยู่คำเดียวเออร้น
เออ เออ
เออร้นฉากแอคชั่นอันเออร้น
ใช่ มาที่คนสุดท้ายคนนี้เขียนยาวที่สุดแล้ว
อ่ะมา
เขียนมาเป็นบทความเลยกับคุณเอริกเดวิสนะเขาบอกมาว่าซูเปอร์แมนของเจมส์กันคือหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบและเป็นการเปิดจักรวาลใหม่ของ DC Studio ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆหนังใหญ่มากสว่างสดใสน่าตื่นเต้นเต็มไปด้วยความหวังและไม่เคยทิ้งความรู้สึกมหัศจรรย์เลย แม้แต่วินาทีเดียวตอนดูเหมือนกำลังฉีกหน้า comic แล้วโดดเข้าไปอยู่ในจินตนาการสุดวุ่นวายของมันเลยซึ่งผมชอบมากกันเริ่มต้นจักรวาลใหม่ได้แข็งแรงตั้งแต่ต้นเล่าเรื่องซูเปอร์แมนตอนที่เขาอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดซึ่งเป็นทางเลือกที่ทำให้หนังแตกต่างจากซูเปอร์แมนเวอร์ชันไหนๆที่เราเคยเห็นในโลกมาก่อน
เดี๋ยวหยุด ตรงนี้กูขอแย้ง
อ่ะ
ก็เหี้ยแล้วซูเปอร์แมนแทบจะทุกเวอร์ชั่น
อืม
แม่งเริ่มจากตรงไหน
<laughs>
แม่งเริ่มจากตรงไหนกูถามจริงแม่งเริ่มจากจุดต่ำทั้งนั้นแหละกูไม่เห็นซูเปอร์แมนคนไหนแม่งมาถึงโอ้ยกูเป็นพังงาดแล้วมนรักเต็มไอ้เหี้ยเนี่ยเผลอๆดีสุดแล้วมั้ง
อืม อืมอาจจะปรับบาร์ต่ำอีกไงต่ำกว่านี้
ไอ้เหี้ยบาร์มึงต่ำไปกูดูซูเปอร์แมนไปกี่ภาคแม่งมาถึงนี่คือแบบมึงดู Man of Steel ดิ
อืม
แม่งยังไปเล่นกับคนขับรถบรรทุกอยู่เลยเหี้ยแม่งยังแก้ผ้าว่ายน้ำขโมยเสื้อชาวบ้านอยู่เลย
อ่ะ อืม
เหี้ย อันนี้มึงเกินไหม
อันนี้อาจจะเป็นแบบซูเปอร์แมนที่โดนคนทั้งโลกเกลียดมาก่อนเนี่ย
อันนี้มึงอวยเกินไหม
อ่ะแล้วก็มาต่อนะเขาบอกว่าเขากล้าปรับเปลี่ยนสร้างอะไรใหม่ๆแบบไม่ยึดติดแต่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นซูเปอร์แมนแบบคลาสสิกเอาไว้อย่างชัดเจนนิโคลัสโฮลเล่นเป็นเล็กซ์ลูเทอร์ได้โหดและมีพลังมากส่วนเอดี้กาเทกิก็ขโมยซีนทุกครั้งที่ออกมาในบทมิสเตอร์เทอริฟิกและพูดประโยคที่ผมชอบที่สุดทั้งเรื่องด้วยแต่ที่สุดแล้วสิ่งที่ทำให้ผมตกหลุมรักหนังเรื่องนี้จริงๆคือความสัมพันธ์ของคลาร์กกับลุยส์เลนบทเขียนมาอย่างดีมากและเคมีของทั้งสองคือไฟลุกจอนี่คือหนังที่เดินคนละทางกับ DC ยุคก่อนอย่างชัดเจนโทนสว่างกว่าเบากว่าแต่ก็ยังคงความรู้สึกหนักแน่นและสะเทือนใจในแบบที่ทันสมัยผมชอบมากที่มีลูกเล่นเล็กๆที่คารวะซูเปอร์แมนเวอร์ชัน1978 ของดอนเนอร์ด้วย กันทำหนังที่ครบเครื่องได้เก่งมากแล้วเรื่องนี้คืออีกหนึ่งผลงานที่ผมอยากยกให้เป็นผู้ชนะแบบเต็มปากเต็มคำรอดูต่อเลยครับ DC กลับมาแล้ว
โอ้โห มึงกูเมื่อกี้กูนั่งจับเวลาอยู่นะ
อ่ะ
กูนั่งฟังแม่งอวยอยู่ประมาณเกือบ2 นาทีถือว่านานใช้ได้ถือว่านานใช้ได้ถือว่านานใช้ได้แม่งอวยนานกว่าดูหนังอีกวะเนี่ย
ความรู้สึกมันเอ่อล้นไง
เออล้นอีกแล้วเหรอต้นล้นอีกแล้วเหรอ ตอนแรกกูกำลังคิดอยู่นะว่ากูจะพูดอะไรเกี่ยวกับคนนี้แต่ว่าแม่งล้นเกินไปวะแม่งอวยสักกูไปไม่ถูกทางเลย
เขาเห็นหนังทั้งเรื่องแล้วแหละ
เอาไปว่าทุกคนก็คงเข้าใจแล้วว่าอวยกันเบอร์ไหน
อืม
โหแต่ถือว่ากระแสตอบรับมัน ยังไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนว่ะสำหรับกูคำอวยพวกนี้นะ
อืม
มันยังไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากมายแต่ว่าเห็นจับประเด็นได้นิดๆหน่อยๆ
อ่ะ
เขาบอกว่าพระเอกเล่นดี
อืม
เขาบอกพระเอกเล่นดี
ตัวไอ้นิโคลัสโฮลตัวร้ายก็น่าจดจำ
ตัวละครน่าจดจำ
อืม
และฉากแอคชั่นอันล้น
อ่า
อันนี้คือการันตีแล้วอันนี้คือการันตีแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ด่าหรือคนที่ชมแน่นอนแอคชั่นแม่งล้น
อลังการ อืม <laughs> แสดงว่าแอคชั่นมันจัดเต็มจริง
ใครอยากดูแอคชั่นมึงเข้าไปมึงล้นแน่นอน
อ่าใช่
ส่วนเรื่องอื่นก็เคมี
อืม
ของพระเอกนางเอกไอคนด่าบอกว่าไม่ดีขนาดนั้นแต่คนด่าเท่าที่พี่ดูนะคนด่าเขาก็บอกว่าไม่ได้
อ่า
spark ขนาดนั้น
อ่า
เขาแบบไปทำแบบลบนิดนึงแต่คนชมอีกว่าอวยเยอะเพราะฉะนั้นกูมองว่าน่าจะดี
ใช่ใช่
น่าจะดีน่าจะ
แต่สำหรับผมรอดูเคมีระหว่างพี่ซุปกับเล็ก
นี่ซุปกันเล็ก
ว่าเห็นโปรโมทแม่งไม่โปรโมทพระเอกนางเอกเลยแม่งโปรโมทแต่พระเอกกับตัวร้าย
หมากูอยู่ไหน หมากูอยู่ไหนหมากูอยู่ไหน
แม่งไปจุ๊บแก้มมั่งเอออะไรเอออ่ะคลิปมันโปรโมทมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยหมา แต่กูชอบเลยที่เขาบอกว่าเป็นซูเปอร์แมนกับหมาเพื่อนซีไอ้
อืม
กูว่าผิดเรื่องนะกูว่าผิดเรื่องอันนี้อาจจะฮาอยู่ อ่ะ คราวนี้วันนี้ก็ประมาณนี้
อืม
วันนี้ก็ประมาณนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบไปดูมาเลยวันพฤหัสไปดูรีวิวแน่นอนพากย์ไทยที่จริงใจ และวันศุกร์เรามีไลฟ์กันนะพูดคุยซูเปอร์แมนแล้วก็ Jurassic World แบบจัดเต็มหนักๆจัดเต็มแน่นอน คุณต้น
เราต้องขอขอบคุณขนมแมวเลียทิงเกอร์เบลโซเดียมต่ำไม่ติดเค็ม มีประโยชน์จากทอรีน วิตามิน A B2D มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทย ปลอดภัยแน่นอน เพราะทำมาจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ใช้เนื้อสัตว์แบบ human grade มีกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อม เนื้อสัมผัสนุ่มละมุน ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สารกันเสีย ที่สำคัญ ราคาน่ารักสบายกระเป๋า แล้วก็มีให้เลือกมาด้วยกันถึง 5 รสชาติครับ แถมลืมใส่โค้ด SINSMOVIE ใน Shopee เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
ครับแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมใช้โค้ดใน Shopee นะ เขาจะได้รู้ว่าเราเจ๋งเห็นรอบที่แล้วมีคนใช้โค้ดกันลืมล่ำเลยทิงเกอร์เบลบอกมาว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันศุกร์อย่าลืมนะมาเจอกันด้วยวันไหนคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ